มารยาทสะอาดด้วยคุณธรรม ผู้ดี ทางเล็กมีน้ำคลำติดเท้า เดินตรอก เขาเป็นเช่นคนต่ำต้อยนา ขี้ครอก ลาดยางทางออกเข้าวิ่งได้รถลาเดินถนน ผู้ดีเดินตรอก ขี้ครอกเดินถนนโจ๊กปริศนาพนัสนิคมปีพ.ศ. 2529 แบบคำพังเพยสุภาษิตคำคม คือโจ๊กที่ทายออกมาแล้วคำตอบเป็นคำพังเพยคำคม รวมทั้งคำตลาดที่ใช้ประชดประชันเปรียบเทียบ หรือเปรียบเปรยต่างๆซึ่งคำประเภทหลังนี้จะเปลี่ยนแปลงไปตามยุคตามสมัยเช่น สวาปามยามอยาก กิน คู่กับหมากมากสีเสน ปูน ดวงไฟใช่ของเย็น ร้อน เราเคยเห็นใส่อาหาร ท้อง กินปูนร้อนท้อง ทาราพากันไหล น้ำ วกเวียนไปม้วนเป็นเกลียวเชี่ยว กั้นหน้าอยู่ท่าเดียว ขวาง ขี่ไปเที่ยวตามสายชน เรือ น้ำเชี่ยวขวางเรือ ทวิบาทนาวบ้านบอกยาม ไก่ สวยสวยจะขอถามนิ่มน้อง งาม ดนตรีทำนองตามขับกล่อม เพราะ คลุมร่างอย่างนี้ต้อง ใช่แล้วคำคม ขน ไก่งามเพราะขน มนุษย์สุดประเสริฐ คน ช่างเรอเลิศ ด้วยความดีงาม นุ่มนวลเสียงดนตรี เพราะ ทาด้วยสีทำให้สวยแต่ง คนงามเพราะแต่ง ที่พักหากรุ่มร้อน ศาลา ที่หนุ่มจรไปเกี้ยวพา นารี ที่เดินที่มันคา วิถี ที่ทารามีวารี คงคา ศาลา นารี วิถี คงคา สองตีนกินดอกหญ้า ไก่ สองดวงตาหาให้ได้ เห็น สองเท้าเดินก้าวไป ตีน สองตาไซไม่มีขา งู ไก่เห็นตีนงู สัตว์ใดกายมีเกล็ด งู ด้วยดวงเนตรจึงรู้แจ้ง เห็น ดื่มได้ให้หนูแดง นม เอาไว้แกง เอาไว้ชน ไก่ งูเห็นนมไก่ สัตว์น้ำนำมากล่าว ปลา เมื่อถึงคราวจะอาสัน ตาย ดื่มดีทุกวี่วัน น้ำ อะไรกันแค่นี้เอง ตื้น ปลาตาย น้ำตื้น ทาราว่ามากล้นชลทาน น้ำ นิดหน่อยพลอยรำคาญยิ่งแล้ น้อย ถูกปราบจนลนลานเลี่ยงหลบ แพ้ ร้อนร้อนห่อนหาแก้ แน่แท้ พระเพลิง ไฟ น้ำ น้อย แพ้ไฟ มารยาทสะอาดด้วยคุณธรรม ผู้ดี ทางเล็กมีน้ำคลำติดเท้า เดินตรอก เขาเป็นเช่นคนต่ำต้อยนา ขี้ครอก ลาดยางทางออกเข้า วิ่งได้รถลา เดินถนน ผู้ดี เดินตรอก ขี้ครอก เดินถนน ครับขอบคุณมากนะครับที่ติดตามรับชมนะครับ ตอนต่อไปโจ๊กปริศนาพนัสนิคมจะนำเสนอแบบอะไรนั้นติดตามไปเรื่อยๆนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ จากหนังสือทายโจ๊กของอาจารย์สมดุลธรรมเนานะฮะเล่มนี้ผมได้มาจากงานประจำปีจังหวัดชลบุรีปี 2529 นะครับสมัยนั้นผมก็เล่นตะกร้อลอดห่วงแล้วนะครับก็เดินเที่ยวงานแล้วก็ไปอยู่ ไปเดินไปที่ซุ้มของอำเภอพนัสนิคม เป็นเวทีใหญ่ๆนะครับเขาก็จะมีทายโจ๊กกันนะครับผมซื้อ เล่มนี้ นะครับ เมื่อประมาณ37ปีที่แล้วนะครับ ผมมีหนังสือของอาจารย์สมดุลเนี่ย4เล่มด้วยกัน นะครับเล่มนี้ก็ปี 2531 นะครับก็ซื้อที่งานประจำปีเหมือนกันนะครับในปีนั้นนะครับเล่มนี้นะครับต่อไปก็เป็นเล่ม ปี 2546 ซึ่งผมขอถ่ายเอกสารมาจากอาจารย์สมดุลธรรมเนานะครับ ผมไม่มีเล่มนี้นะครับแต่ได้เพิ่มมาเมื่อสงกรานต์ที่ผ่านมานะครับเนื้อหาของเล่มปี 46 เนี่ยก็จะใกล้เคียงกับ ปี 31 นะครับ แล้วก็ต่อไปก็เป็นบทสรุปเลย ทั้งหมดเลยเป็นโจ๊กปริศนาพนัสนิคมและชลบุรีนะครับมีด้วยกัน 11 แบบ 19 อย่าง แต่เราจะนำเสนอแบบง่ายๆนะครับก็คือ 19 อย่างนะครับโจ๊กปริศนาเล่มนี้นะปี 2552
homelandchonburi.com ศูนย์รวมบ้านมือสองคุณภาพ แห่งแรกของจังหวัดชลบุรี ค้นหาบ้านและที่ดินจังหวัดชลบุรีได้ที่ www.homelandchonburi.com และ www.chonproperty.com